วันนี้นะคะนุกจะมาแนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหาเตียงไฟฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนุกนะคะเซลล์อีไลฟ์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกจะมาแนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหาเตียงไฟฟ้านะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยนะคนที่ต้องการพักฟื้นหลังผ่าตัดนะคะ เตียงไฟฟ้าเลือกอย่างไรนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เตียงผู้ป่วยไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงไฟฟ้าผู้สูงอายุนะคะ เตียงไฟฟ้าสำหรับผู้ป่วยติดเตียง หรือแม้กระทั่งเตียงที่ใช้พักฟื้นหลังผ่าตัดเนี่ยมีอยู่ด้วยกันนะคะ ในท้องตลาดมากมายนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ราคาหลัก 10,000 ถึง 20,000 บาทนะคะ แต่ว่าฟังก์ชันการปรับหรือว่ารูปลักษณ์ดีไซน์อะค่ะของแต่ละรุ่นนะคะ ก็จะมีคุณลักษณะหรือว่าความสำคัญหรือประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะคะ มาดูวิธีการเลือกซื้อเตียงผู้ป่วยกันเลยนะคะ ว่าจะต้องดูอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ ต้องดูงบประมาณค่ะ ว่าลูกค้านะคะ หรือว่าแต่ละท่านเนี่ยมีงบประมาณประมาณเท่าไหร่นะคะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่อย่างไรแล้วค่ะ เตียงไฟฟ้าผู้สูงอายุค่ะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000นะคะ ไปจนถึงหลักแสนเลย ซึ่งนะคะดีไซน์ของเตียงลักษณะที่เป็นhospital bed เนี่ยก็จะราคาถูกกว่าเตียงที่เป็นลักษณะ home care bed นิดหน่อยนะคะพูดง่ายๆว่าราคาไม่ได้ต่างกันเยอะเลยค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะเพิ่มงบประมาณอีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้ลักษณะเป็นเตียง home care bed แล้วก็ผู้สูงอายุหรือว่าคนใช้งานเองอะค่ะ รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านมากกว่าอยู่โรงพยาบาลด้วยค่ะ เตียงไฟฟ้าแบบ home care bed นะคะ ของเราก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ ชื่อว่ารุ่น EB35 และรุ่น EB55 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่รุ่น EB35 เลยนะคะ ตัว EB35 นะคะ จุดเด่นหลักเลยเนี่ยก็คือ 1 สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยรีโมทนะคะ ก็คือคนใช้งานสามารถปรับเองได้ หรือว่าคนดูแลเป็นคนปรับให้ได้ค่ะ ซึ่งปรับฟังก์ชันเนี่ย3ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะคะ 1 เลยนะคะก็คือจะปรับชันหลังขึ้นได้ 70 องศาค่ะ ฟังก์ชันที่2นะคะก็จะปรับชันเข่าได้ 30 องศาค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ 3 นะคะ จะเป็นการปรับสูงปรับหลังสูงเท้าสูงนะคะ ขึ้นพร้อมกันค่ะ ตอนนี้จะเรียกว่า 3 ฟังก์ชัน เตียงไฟฟ้า EB35 เนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ค่ะ แต่ว่าจะเป็น manual แบบมือหมุน ถ้าต้องใช้ปรับสูงต่ำอยู่เป็นประจำเนี่ยค่ะ อันนี้จะไม่แนะนำนะคะข้อเสียของ EB35 เลยเนี่ยก็คือจะไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ ความสูงจากพื้นถึงเบาะนะคะ จะอยู่ที่ 45 เซน ถามว่าเท้าแตะพื้นไหมนะคะนี้เท้าผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเนี่ยสามารถแตะพื้นได้นะคะ แล้วก็จะลุกขึ้นยืนได้ง่ายค่ะ แต่ว่าถ้าคนที่ตัวเล็กหรือว่าตัวเล็กมากๆเนี่ยความสูงจากพื้นถึงเบาะของ EB35 ค่ะ ก็อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ สามารถอัปเกรดไปเป็นอีกรุ่นได้ที่เป็นรุ่นปรับได้ 5 ฟังก์ชันนั่นก็คือ EB55 ค่ะ เตียงไฟฟ้ารุ่น EB55 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเตียงลักษณะ Home Care Bed ที่ มีผู้ใช้งานนิยมใช้งานกันมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุตามบ้านหรือว่าบ้านพักคนชราหรือว่าแม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆอะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะใช้ลักษณะเตียงไฟฟ้าที่เป็น Home Care Bed เพราะว่าจะทำให้ความรู้สึกของผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนป่วยค่ะ ข้อดีของเตียงไฟฟ้ารุ่น EB-55 นะคะ จะปรับได้ 5 ฟังก์ชันค่ะ 5 ฟังก์ชันในที่นี้นะคะ สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้เลยนะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะก็คือจะปรับ ชันหลังขึ้นนะคะ ตัวนี้จะปรับยกหลังขึ้นได้ถึง 70 องศาเลยนะคะ พูดง่ายๆว่าเกือบนั่งเลยก็ได้ค่ะ แต่โดยปกติแล้วอะค่ะ เวลาผู้สูงอายุนอนอยู่นะคะ แล้วจะปรับชันหลังขึ้นมาเนี่ย โดยปกติเขาจะไม่ค่อยนิยมปรับสุด เพราะว่าถ้านอนอยู่แล้วปรับขึ้นมาสุดเนี่ย 70 องศาเลยอาจจะทำให้รู้สึกกดหน้าท้องค่ะ ก็แนะนำว่าโดยส่วนใหญ่ปกติเขาก็จะปรับกันอยู่ที่ประมาณ 50-60 องศาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นฟังก์ชันที่ 2 ค่ะ จะเป็นการปรับชันขาค่ะ ตัวนี้จะปรับชันขาได้สูงสุดนะคะ 30 องศาค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถปรับชันขาอยู่ในลักษณะที่ อยู่ในลักษณะตรงที่ข้อเข่าค่ะ ฟังก์ชันที่ 3 นะคะ ก็คือจะเป็นการปรับชันหลังกับชันขาขึ้นพร้อมกันค่ะ ซึ่ง 3 ฟังก์ชันนี้ตัว EB35 ทำได้หมดเลยค่ะ เรามาดูฟังก์ชันที่แตกต่างของ EB55 ที่ EB35 ทำไม่ได้นะคะ ก็คือฟังก์ชันที่ 4 ค่ะ ฟังก์ชันที่ 4 นะคะ จะเป็นการปรับระดับความสูงต่ำของเตียงไฟฟ้าด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งนะคะเจ้าตัว EB35 เนี่ยสามารถปรับระดับไฟฟ้าด้วย manual ค่ะ EB55 เนี่ยจะปรับได้ต่ำสุดอะค่ะ 38 เซน สูงสุดนะคะอยู่ที่ 81 เซนค่ะ การปรับระดับต่ำสุดเนี่ยจะเหมาะกับผู้ใช้งาน เพราะว่าเมื่อเตียงต่ำอะค่ะ แล้วเวลาผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยลุกออกจากเตียงเนี่ยจะทำให้ปลายเท้าแตะพื้นนะคะ เมื่อปลายเท้าแตะพื้นเนี่ยจะทำให้ผู้สูงอายุค่ะลุกขึ้นยืนได้ง่ายค่ะ ส่วนการปรับระดับความสูงนะคะ จะสะดวกกับคนดูแลค่ะ คือคนดูแลนะคะไม่ต้องก้มๆเงยๆเลย เพราะว่าจะปรับระดับขึ้นมาสูงในระดับที่คนดูแลค่ะ ยืนป้อนข้าวเช็ดตัวเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือว่าพลิกตะแคงตัวได้เลย ดังนั้นฟังก์ชันสูงต่ำเนี่ยพูดง่ายๆว่าตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานและผู้ดูแลมากๆค่ะ มาที่ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ฟังก์ชันที่ 5 ค่ะ ฟังก์ชันที่ 5 นะคะ จะปรับโครงเตียงลาดได้ 45 องศา คือปรับทั้งโครงเลยค่ะ คือปลายเท้าต่ำยกหัวสูง หรือปลายเท้าสูงยกหัวต่ำได้นะคะ กรณีที่ลักษณะเป็นกึ่งท่านั่งค่ะ ส่วนนะคะเจ้าตัว EB55 จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีปุ่ม CPR ค่ะ ปุ่ม CPR นะคะมีเอาไว้ทำอะไรนะคะ ปุ่ม CPR เนี่ยจะมีเอาไว้สำหรับในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ก็สามารถกดปุ่ม CPR ได้เลย เตียงนะคะ ก็จะถูกเซตอยู่ในค่าปกติก็คือค่าแรกก็คือปรับต่ำสุดนะคะ ก็คือ 38 เซนแล้วก็ที่นอนเนี่ยราบถึง 180 องศาค่ะ ก็คือพร้อมที่จะทำการ CPR นั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักของอุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกในด้านการนอนของร้าน elife เลยนะคะ ซึ่งหลักๆนะคะ เราจะมี แบ่งกลุ่มด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ เป็นประเภท Recliner ค่ะ Recliner ของ elife นะคะ ฟังก์ชันที่ใช้งานได้เป็นประโยชน์มากที่สุดเลย 1 นั่นก็คือการปรับเอนนอนค่ะ 2 นะคะก็คือการปรับพยุงลุกขึ้นยืนค่ะ 3 นะคะ สามารถปรับ lumbar support ได้แล้วก็ปรับศีรษะได้ค่ะ ซึ่ง recliner เนี่ยทั้ง 3 รุ่นนะคะ จะเหมาะกับการใช้งานระหว่างวันก็คือใช้พักผ่อนในเวลากลางวันค่ะ แต่ถามว่ามีผู้สูงอายุที่สามารถใช้นอนตอนกลางคืนไหมนะคะ ปกติลูกค้าเราก็มีซื้อไปไว้ใช้นอนตอนกลางคืนเหมือนกันจะอยู่ในกลุ่มลักษณะเป็นผู้ป่วยอะค่ะ ที่เป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็นมะเร็งเนาะที่ท้องค่อนข้างแข็งท้องค่อนข้างโตนะคะ ใช้เจ้าตัว recliner เนี่ยก็จะสามารถช่วยให้นอนแล้วก็ไม่ปวดหลังหรือปวดท้องค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในกลุ่มของตัวเตียงไฟฟ้าค่ะ รุ่น Cozy 3 ค่ะ Cozy 3 เนี่ยจะอยู่ในหมวดเตียงเพื่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะสามารถใช้ได้กับคนทั่วไปแล้วก็คนป่วยเลย เพราะว่า1นะคะมีดีไซน์ที่ทันสมัยนะคะ2นะคะสามารถไปวางไว้บนคอนโดได้ค่ะ3นะคะสามารถปรับฟังก์ชันตามสรีระได้ไม่ว่าจะเป็นการนอนเล่นโทรศัพท์หรือว่าทำงานนะคะ ตัวเตียงไฟฟ้าปรับระดับ Cozy 3เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ รุ่น Cozy 1 ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Top Bed Recliner นะคะ จะวางไว้บนที่นอนแล้วก็สามารถปรับพยุงลุกปรับพยุงหลังลุกขึ้นมาได้นะคะ อันนี้จะอยู่ในกลุ่มผู้ใช้งานที่เป็นคุณแม่นะคะ หรือว่าเป็นคนท้องตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่กำลังให้นมบุตร เพราะว่าการนั่งให้นมบุตรนานๆเนี่ยคุณแม่หลังคลอดอะค่ะ ก็จะเริ่มมีอาการปวดหลัง ดังนั้นตัว Top Bed Recliner ค่ะ สามารถปรับเอียงองศาได้ให้เข้ากับสรีระหลังได้เวลาอุ้มให้นมลูกน้อยอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ปวดหลังค่ะ ค่ะมากันที่ตัวอุปกรณ์เสริมของเตียงไฟฟ้ารุ่น EB35 และ EB55 กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเป็นต่อสำหรับผู้สูงอายุหรือไม่นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวราวกันตกเลยค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าราวกันตกเนี่ยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก เพราะว่าในเวลากลางคืนนะคะคนดูแลอาจจะหลับไหลไปหมดแล้วนะคะ ผู้สูงอายุบางท่านนะคะ จะลุกออกจากเตียงเอง แต่ว่าไม่มีราวกันตกเนี่ยอาจจะทำให้ผู้สูงอายุค่ะพลัดตกจากตัวเตียงขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือไม่กระทั่งผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วว่าผู้ป่วยอัลไซเมอร์ค่ะจะมีอาการที่หลงๆลืมๆถ้าไม่มีราวกันตกเนี่ยในเวลากลางคืนนะคะ ผู้สูงอายุลุกออกจากเตียงเองโดยที่ไม่มีราวกันตกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันตรายมากๆเลยค่ะ หรือบางท่านนะคะจำเป็นจะต้องใช้ราวกันตกในการพยุงลุกขึ้นยืนค่ะ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าราวกันตกเนี่ยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยเป็นอย่างมากค่ะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของบาร์พยุงโหนตัวค่ะ จริงๆขอประโยชน์ของบาร์พยุงโหนตัวเนี่ยสามารถใช้พยุงโหนตัวเองได้นะคะ จะมาในลักษณะไม่ว่าจะเป็นการลุกออกจากเตียงนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยเจ้าตัวบาร์พยุงอะค่ะ เหมาะสำหรับใช้พยุงโหนตัวได้ หรือว่าออกกำลังกายเพื่อยืดเส้นยืดสายกล้ามเนื้อได้นะคะ หรือนะคะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงบางบ้านนะคะจำเป็นจะต้องฟีดอาหารเหลว หรือจำเป็นจะต้องให้น้ำเกลือนะคะ เจ้าเสาตัวนี้นะคะ เมื่อถอดเชือกออกเนี่ยประโยชน์ที่ใช้เพิ่มได้ก็คือใช้เป็นห้อยถุงอาหารไว้ฟีด หรือว่าจะใช้เป็นที่ห้อยสำหรับห้อยถุงน้ำเกลือก็ได้ ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นในส่วนของตัวไฟใต้เตียงค่ะ ปกติแล้วอะค่ะสำหรับผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเนี่ยเวลานอนกลางคืนนะคะเขาจะไม่ชอบนอนในห้องที่มีบรรยากาศที่มืด เพราะว่าอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดนะคะ ดังนั้นนะคะ บางบ้านก็ อาจจะเปิดไฟในห้องไว้เพื่อให้มันสว่างเพื่อให้เขารู้สึกนอนหลับได้ แต่นะคะก็จะมีผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยเมื่อสว่างมากๆก็ไม่สามารถนอนหลับได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยได้ผลิตคิดค้นตัวไฟใต้เตียงขึ้นมาค่ะส่องสว่างจากเตียงลงพื้นนะคะ ให้มีแสงสว่างร่ำไรนะคะ เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยมองเห็นบรรยากาศภายในห้องได้นะคะ หรือว่าในกรณีบางบ้านนะคะ ที่ผู้สูงอายุลุกออกจากเตียงเองได้เนี่ยเวลาดึกๆอะค่ะ เขาจะได้มองเห็นได้ว่าตรงนี้เขาลงจากเตียงแล้วนะ ตรงนี้เป็นพื้นนะ ตรงนั้นเป็นของนะ คือพูดง่ายๆว่าไฟใต้เตียงเนี่ยจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่นะคะบางท่านอาจจะมองว่าจริงๆก็เปิดไฟห้องได้ แต่ว่าจริงๆการเปิดไฟห้องอะค่ะ มันเป็นการรบกวนสายตา แล้วก็รบกวนการนอนของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากเลยค่ะ ตัวไฟใต้เตียงนะคะ จะมาพร้อมกับตัว USB นะคะ USB จะเป็น fast charge จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ช่องนะคะ จะใช้เป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือว่าจะใช้เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ที่ใช้ USB ก็ได้อย่างเช่นตัวโคมไฟ USB นะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยจะใช้เป็น ติดกล้องวงจรปิดที่ใช้สาย USB เพื่อดูผู้สูงอายุอยู่บนเตียงนะคะ ว่าในระหว่างวันเขามีพฤติกรรมอย่างไรบ้างนะคะ หรือว่าบางบ้านเนี่ยเขาใช้ เขาจ้างแม่บ้านหรือว่าจ้างพยาบาลดูแลนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าพยาบาลหรือว่าแม่บ้านเนี่ยดูแลคนที่เรารักเป็นยังไงนะคะ เขาก็อาจจะกล้องวงจรปิดเนี่ยติดไว้ตรงหัวเตียงเพื่อส่องมาทางเตียงของผู้สูงอายุค่ะค่ะนุกจะสรุปให้ฟังนะคะว่าสินค้าอะไรเหมาะกับใครบ้างนะคะ อย่างถ้าเป็นเตียงไฟฟ้ารุ่น EB35 และ EB55 เนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้พักฟื้นหลังผ่าตัดค่ะถ้าเป็นตัว Top Bed Recliner นะคะ จะเหมาะสำหรับคุณแม่ให้นมบุตรมากกว่า หรือว่าผู้สูงอายุที่เดินได้แต่มีปัญหาลุกออกจากเตียงได้ลุกออกจากเตียงเองได้ยากค่ะ หรือว่า มีปัญหาเรื่องอาการปวดหลังเนี่ยใช้ Top Bed Recliner ได้ค่ะ ถัดมานะคะมาที่ตัวโซฟา Recliner นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับกับการใช้งานได้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยทำงานนะคะ หรือผู้สูงอายุเพราะว่าและตัวสุดท้ายนะคะ เตียงไฟฟ้ารุ่น Cozy 3นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยเด็กหรือว่าที่เริ่มจะใกล้เกษียณนะคะ ตัวนี้สามารถใช้นอนได้เพราะว่าตัวนี้สามารถปรับระดับไฟฟ้าได้ หรือว่าตัวนี้นะคะ ดีไซน์ใช้ไม้เป็น body ของเตียงได้ไปตกแต่งอยู่บนคอนโดได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เตียงแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเกิดข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถทัก inbox สอบถามมาทางเพจ elife Gear ได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์ ID เพื่อปรึกษาเจ้าหน้าที่แอดมินก็ได้ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำสินค้าที่เหมาะกับผู้ใช้งานมากที่สุดค่ะ